ไม่รู้ แผ่นดินที่ราบสูงไปทำอะไรให้เขาก็ไม่รู้ ประเทศไทยมี4ภาค ทุกคนมีวัฒนธรรมแต่ละภาคไม่เหมือนกัน มันหลายเรื่อง เรื่องเมื่อคืนก็ เรื่องหนึ่ง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ไม่รู้ แผ่นดินที่ราบสูงไปทำอะไรให้เขาก็ไม่รู้ เวรกรรมแท้ๆน่าสงสาร อย่าไปตอบไปโต้เขาเลยเอาเรื่องแรกนี่ก่อนเนี่ยเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรครับ
ก็กูบอกแผ่นดินที่ราบสูงอยู่นี่ไง
อ๋อ แล้วอีกเรื่องครับ
เอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องนี้คือไอ้แจ็คแฟนฉันอีกเรื่องหลังนี่เลยไอ้แจ็คแฟนฉันแต่ไอ้เรื่องเนี้ย
อืม
คือว่าไม่รู้พวกผมไปทำอะไรให้เขา ไปทำอะไรให้เขาผมก็ไม่รู้ ถ้าทำแล้วเจ็บช้ำน้ำใจผมก็ขอโทษแทนแล้วกัน แต่มันไม่ได้ทำอะไรก็ ไม่รู้มาว่าแผ่นดินที่ราบสูงผมได้ยังไง พี่เคารพสิทธิส่วนบุคคลของน้องส่วนตัวของน้องพี่เคารพนะแต่ว่า ประเทศไทยมี4ภาค ทุกคนมีวัฒนธรรมแต่ละภาคไม่เหมือนกัน มีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน ฉะนั้น ก็ไม่เป็นไรถ้าน้องคิดว่า แผ่นดินที่ราบสูง ไม่ดีกับน้องก็ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องหรอก แต่พวกพี่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้น้องนะ เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ จะอยู่เคียงข้าง น้องตลอด ให้น้องสบายใจของน้องไปเลย นะ เห็นว่าเขาไม่พูดเขาไม่ได้โง่นะ เห็นว่าเขาไม่อยากต่อปากต่อคำเขาคือเขาคนซื่อ ก็ไม่เป็นไร ว่ากันไปตามนั้น นี่ก็เบาๆบางๆนะไอ้น้อง ตามสบายถ้าน้องคิดว่าน้องพูดไปแล้วมีความสุขก็เอากันไป